สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้น้องเฉาก๊วยโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวมา มีแผลด้านมุมซ้ายก็เลยมาพบหมอค่ะ ไหนๆก็มาหาหมอทั้งทีก็เก็บแผลเก่าไปด้วยเลยค่ะ เริ่มต้นจากการถอดฝาครอบแก้มไฟมุมด้านขวา แล้วก็ทำการเปิดบาดแผลที่ถลอกนะคะ แล้วก็จุดที่เป็นรอยผุด้วย จากนั้นพี่ช่างก็ได้ถอดคิ้วฝากระโปรงค่ะ เพื่อเตรียมการปะผุบริเวณแผลในขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนนี้พี่ช่างได้ใช้เครื่องขัดลมด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบเพื่อปะผุบริเวณแผล เสร็จจากขั้นตอนปะผุแล้วก็ไม่ลืมที่จะทำความสะอาดแล้วก็พ่นอีพ็อกซี่ค่ะ จากนั้นพี่ช่างก็ค่อยๆโปเก็บงานทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ใช้ความใจเย็นมากๆ แล้วก็ทำการพ่นพื้นขัดลูกน้ำเก็บตามอีกหนึ่งรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่ช่างก็จะเริ่มพ่นสีจริงกันแล้วค่ะ ซึ่งสีตัวนี้นะคะจะต้องผสมขึ้นมารหัส Super Black Clear Lacquer 2K พร้อมขัดเงาเช่นเดิมค่ะ น้องเจ้าของรถบอกว่าไหนๆก็มาแล้วฝากพี่ๆช่วย service พัดลมหม้อน้ำให้ด้วยนะครับ ได้เลยจัดให้ไม่เคยขัดอยู่แล้ว แทนแทนแทน เป็นไงบ้างคะ กลับมาเงาฉ่ำเหมือนใหม่อีกครั้งเลยไหมคะ ถึงมันจะดูเป็นจุดเล็กๆของรถทั้งคันนะคะ แต่บอกเลยว่าการฟื้นฟูครั้งนี้ก็ทำให้รถดูเนียบขึ้นจริงๆค่ะ น้องเจ้าของรถชมผลงานก็ถึงกับยกนิ้วให้เลยค่ะ งานนี้ก็ใช้เวลาทำทั้งสิ้น 2 วันถ้วนนะคะ น้องเจ้าของรถบอกว่านั่งรถไฟฟ้ามาเอาเลยนะคะ รอบนี้ขับกลับแบบหล่อ จริงๆเฉาก๊วยหล่ออยู่แล้วนะคะทุกคน รอยยิ้มของลูกค้าก็คือ passion ในการทำงานของเราในครั้งต่อๆไปจริงๆนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ